สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ป่าไซซิ่ง Channel นะครับ กับสำหรับวันนี้ใน TikTok ก็จะมีชื่อว่า คนขับรถทัวร์ซิ่งทะลุซิ่งวันนี้ผมก็จะพามาฟังเสียงแตรสามช่าทั้งหมดสามเสียงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นแตรธรรมดานะครับผม เดี๋ยวเราจะลองฟังกันเลยนะครับ ถ้าผู้ชมอยากฟังแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ถ้าเป็นใน TikTok ก็อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตาม วันนี้จะพามาฟังกันเลยนะครับ เสียงอันแรกมันจะเบาๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเพิ่มเสียงแต่อันที่สองจะเบาๆกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบีบให้ดูนะครับ เสียงฝนอาจจะมีเสียงฝนต้องขออภัยด้วยครับ ต่อไปอันที่สามนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างนะคะท่านผู้ชมสำหรับเสียงสามช่าวันนี้สำหรับเสียงฝนตก ฟ้าผ่าก็ต้องขออภัยด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ